สวัสดีครับ สวัสดีครับ โค้ชวัชรินทร์การตลาดออนไลน์ขอรายงานตัวครับ ขายครับ ขายครับ ที่ตรงนี้ขายครับ ขายยังไงครับ ง่ายนิดเดียว ท่านเอาเงินมา แล้วผมก็เอาโฉนดให้ท่าน แล้วไปเจอกันที่สำนักงานที่ดิน อย่าลืมเขียนแคชเชียร์เช็คมาด้วยนะครับ ที่สุขาภิบาล 5 ซอย 36 ครับ ครับที่ของเราก็อยู่สุขาภิบาล 5 ซอย 36 ครับ นี่ทางขึ้นทางด่วนนะฮะ ใกล้ๆเลยฮะวัชรพลตรงไปนะครับ ที่ตรงนี้นะครับ 6 เลนครับ 6 เลน 6 เลนนะฮะ เนี่ยเจริญขนาดไหนครับ นี่เห็นไหมฮะ อ๋อ สิ่งแวดล้อมมีตลาดด้วยนะครับ มีตลาดด้วยนะ ครับ ก็เดี๋ยวไปดูข้างในที่กันเลยครับ เดี๋ยวไปดูข้างในครับ ทางเข้านะฮะ เนี่ยถนน 8 เมตรครับ นี่เข้าไป 8 เมตรนะครับ 8 เมตรครับ ก็นี่เลยฮะ นี่ที่ของเราอยู่ตรงนี้เลย นะครับอ้าว สวัสดีสวัสดีครับ วันนี้พามาดูที่สวยๆนะครับ ที่นะฮะนี่จะขึ้นทางด่วนอยู่แล้วนะฮะนี่เห็นไหมทางด่วนเนี่ย จะขึ้นอะไรเอ่ยจะขึ้นกาญจนาภิเษกไปดาวคะนองอ้าวบางนาบางนาครับ ตรงนี้จะขึ้นทางด่วนอยู่แล้วนะฮะ นี่นะครับ สุขาภิบาล 5 ซอย 36 ครับ 36 นะฮะ อยู่ตรงนี้ครับที่ของเราอยู่ไหนเอ่ยนะฮะที่นี่อยู่ข้างๆครับ นี่จากถนนนะฮะจากถนนหลักมานะครับ ประมาณเพียง ประมาณ 10 เมตรครับ 10 เมตรนะฮะ ข้างๆเนี่ยเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นนะฮะ ที่อยู่ตรงนี้ครับหลังนะฮะหลังนี้เลยฮะนี่ในที่นะฮะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ จำนวนนะครับ จำนวนครับ104 ตารางวาครับที่ตรงนี้นะฮะ ท่านก็คงจะมาถมนิดเดียวครับ ถมนิดเดียว ถมไม่เยอะนะ ถมนิดเดียวนะครับ ก็มาถมประมาณสัก 50 เซนนะครับ ที่อยู่ตรงนี้เลยที่เป็น จะว่าสี่เหลี่ยมเลยก็ได้ครับนั่นไปสุดตรงนู้นนะฮะสุดบ้านหลังนี้เลยนะฮะสุดบ้านหลังนี้เลย ผมให้ดูนะฮะ นี่ นี่ครับ ที่ เห็นไหม ที่ตรงนี้สวยสวยมากครับ สวยมากครับนี่ นะที่ตรงนี้สวยงามมากครับ รอบข้างนะฮะ รอบข้างเป็นโชว์รูมนะครับ ด้านหลังเป็นโชว์รูมครับ ตรงนี้เป็นบ้านนะครับ แล้วที่อยู่อาศัยนะครับ เป็นบ้านหรูทั้งนั้นเลยซอยเนี่ย สุขาภิบาล5นะฮะ36ครับ สุขาภิบาล5 36ครับ ตรงนี้นะฮะ มาใครที่สนใจนะครับ ติดต่อโค้ชวัชรินทร์ได้เลยครับ เดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรเอาไว้นะครับ เดี๋ยวฝากเบอร์โทรไว้นะครับ สวัสดีครับ